แมนยูสไตล์เรื่องราวของปีศาจแดงที่ไม่ใช่แค่ข่าว แต่คือความรู้สึกของแฟนบอล ช่องนี้จะพาคุณเจาะลึกทุกแง่มุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งข่าวล่าสุด การซื้อขาย วิเคราะห์เกม ตำนานของทีม และเรื่องเล่าที่คุณอาจไม่เคยรู้
สองยักษ์ใหญ่จากสเปน จ้องคว้าไมนูแบบยืมตัว ฮอยลุนกำลังจะไปจริงหรือไม่ อาโมริมเลือกเงียบ มาลุ้นกันในคลิปนี้ครับ
สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แมนยูสไตล์ ช่อง YouTube สำหรับการอัปเดตข่าวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นอกจากจะมีข่าวก่อนเกมคาราบาวคัพคืนนี้แล้ว ยังมีข่าวความเคลื่อนไหวในตลาดนักเตะของปีศาจแดงที่อัดแน่นตามเดิม แต่ว่าจะเป็นนักเตะคนไหนนั้น เราไปติดตามคลิปนี้ให้จบนะครับ ข่าวแรกเป็นเรื่องของค็อบบี้ ไมนู ดาวรุ่งแมนยู ที่เริ่มไม่มีความสุขกับสถานการณ์ของตนเองในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด แล้วตอนนี้เขากำลังถูกบิ๊กทีมในสเปนล่าตัว แล้วอนาคตเขาจะไปไหนในช่วงโค้งสุดท้ายตลาดซื้อขาย เราไปติดตามเรื่องนี้กันครับ วันนี้เรามีข่าวร้อนจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ที่กำลังทำให้แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใจเต้นไม่เป็นจังหวะเลยทีเดียว นั่นคือเรื่องราวของค็อบบี้ ไมนู กองกลางดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปี ลูกหม้อแท้ๆของปีศาจแดง ที่ตอนนี้กำลังกลายเป็นดอกไม้แดงสด ที่ดึงดูดแมลงจากทั่วสารทิศ โดยเฉพาะ สอง ยักษ์ใหญ่จากลาลิกาสเปนอย่างเรอัลมาดริดและแอตเลติโกมาดริด ถ้าคุณเป็นแฟนบอลที่ติดตามตลาดซื้อขายนักเตะ เรื่องนี้จะทำให้คุณตื่นเต้นแน่นอน เพราะเหลือเวลาไม่ถึงสัปดาห์ ก่อนที่ตลาดซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า จะปิดตัวลงในวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้ เรามาเจาะลึกกันเลยว่า อะไรทำให้เด็กปั้นคนนี้ กลายเป็นเป้าหมายร้อนแรงขนาดนี้ ย้อนกลับไปนิดหนึ่ง ค็อบบี้ ไมนู คือหนึ่งในเพชรเม็ดงามที่แมนยูไนเต็ดปั้นขึ้นมาจากอะคาเดมี่ของตัวเอง เขาแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวในฤดูกาลก่อนๆ ด้วยสไตล์การเล่นที่ฉลาด สงบ และมีวิสัยทัศน์ในการจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยม จนถูกยกย่องว่าเป็น New พอล สโคล หรือแม้แต่เทียบเคียงกับลูก้าโมดริชในวัยหนุ่ม แต่ฤดูกาลใหม่ สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก นี้ ทุกอย่างกลับพลิกผันอย่างสิ้นเชิง ภายใต้การคุมทีมของกุนซือ รูเบน อโมริม ที่เพิ่งเข้ามารับงาน ไมนูถูกขังไว้ข้างสนามตลอด สอง เกมแรกของฤดูกาล ไม่ได้ลงเล่นแม้แต่นาทีเดียว ลองนึกภาพดูสิครับ ดาวรุ่งที่เคยเป็นความหวังของทีม กลับกลายเป็นตัวสำรองที่ไม่ได้สัมผัสหญ้าเลย มันช่างน่าเศร้าและน่าคิดตามจริง ๆ ตามรายงานจากสปอร์ตเมลสื่อชื่อดังของอังกฤษ ไมนูไม่ได้นั่งรอชะตากรรมเฉยๆ เขากำลังมองหาโอกาสย้ายทีมเพื่อให้ได้ลงสนามสม่ำเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงก่อนศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ที่กำลังจะมาถึง ไมนูใฝ่ฝันที่จะติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ไปลุยรอบสุดท้าย และการนั่งสำรองแบบนี้คงไม่ช่วยให้ความฝันนั้นเป็นจริงแน่ๆ สัญญาของเขากับแมนยูยังเหลืออีก สอง ฤดูกาล แต่ด้วยสถานการณ์แบบนี้ ความสนใจจากทีมอื่นๆ จึงหลั่งไหลเข้ามาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดอย่างไม่ขาดสาย ทั้งในอังกฤษและต่างประเทศ แต่ที่เด่นที่สุดตอนนี้คือ สอง ทีมจากสเปน ที่พร้อมกระโจนเข้ามาแย่งชิง เริ่มจากเรอัลมาดริดกันก่อนเลยครับ กุนซือชาบี้อลอนโซ ซึ่งเป็นอดีตมิดฟิลด์ระดับตำนานกำลังมองหาเลือดใหม่มาอุดช่องโหว่ในแดนกลาง หลังจากที่ลูก้าโมดริชอดีตกัปตันทีมได้ย้ายออกไป อลอนโซเห็นศักยภาพในตัวไมนูว่าสามารถก้าวขึ้นมาเป็นตัวแทนที่สมบูรณ์แบบได้ ด้วยความสามารถในการควบคุมจังหวะเกม และการผ่านบอลที่แม่นยำ เรอัลมาดริดไม่ได้อยากซื้อขาดทันที แต่เสนอแบบรูปยืมตัวตลอดฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก เพื่อทดสอบฝีเท้าก่อน ถ้าไมนูโชว์ฟอร์มได้ดี ก็อาจกลายเป็นดีลถาวรในอนาคต นี่คือโอกาสทองสำหรับไมนู ที่จะได้เล่นในทีมระดับแชมป์ยุโรป และเรียนรู้จากสตาร์ดังอย่างจูดเบลลิงแฮมหรือวินิซิอุสจูเนียร์ ไม่แพ้กันเลยกับแอตเลติโกมาดริดที่นำทัพโดยกุนซือจอมเทคนิคอย่างดิเอโกซิเมโอเน่ทีมนี้กำลังจะมีช่องว่างในแดนกลาง เพราะพร้อมขายคอนเนอร์กัลลาเกอร์กลับไปเล่นในอังกฤษ ซิเมโอเน่มองว่าไมนูคือตัวเลือกที่ลงตัว ด้วยสไตล์การเล่นที่แข็งแกร่งทนทาน และสามารถปรับตัวเข้ากับระบบป้องกันแน่นหนาของแอตมาดริดได้ดี เช่นเดียวกับเรอัลมาดริดพวกเขาก็อยากยืมตัวก่อน เพื่อประเมินศักยภาพตลอดฤดูกาล ถ้าไมนูพิสูจน์ตัวเองได้ ก็อาจกลายเป็นส่วนหนึ่งของทีมในระยะยาว ลองคิดดูสิครับ การย้ายไปสเปนไม่ว่าทีมไหน ก็เหมือนการก้าวขึ้นสู่ลีกที่เต็มไปด้วยความท้าทายและสปอตไลท์ แต่คำถามคือแมนยูจะยอมปล่อยเด็กปั้นของตัวเองไปง่าย ๆ หรือไม่ ตอนนี้ตลาดซื้อขายเหลือไม่ถึงสัปดาห์เท่านั้น ทุกอย่างต้องสะสางให้จบก่อนวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้ มิเช่นนั้น ไมนูอาจต้องทนอยู่กับม้านั่งสำรองต่อไป ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการพัฒนาของเขาในวัยที่กำลังเบ่งบานแบบนี้ แฟนบอลแมนยูหลายคนคงกังวลใจ เพราะการเสียดาวรุ่งแบบนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้ง แต่ในทางกลับกัน ถ้าไมนูได้ย้ายไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ก็อาจกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม และเพื่อให้คลิปนี้สนุกยิ่งขึ้น เรามาปิดท้ายด้วยประเด็นคำถามที่อยากให้ทุกคนคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ คุณคิดว่าค็อบบี้ ไมนูควรย้ายไปทีมไหนระหว่างเรอัลมาดริดหรือแอตเลติโกมาดริดเพื่อพัฒนาการที่ดีที่สุด หรือควรอยู่ต่อกับแมนยูเพื่อรอโอกาสจากอาโมริม และถ้าเขาย้ายจริงๆ แมนยูจะหาตัวแทนยังไง แชร์ความคิดเห็นของคุณด้านล่างเลยนะครับ ข่าวต่อไปเป็นเรื่องการเตรียมความพร้อมของทีมก่อนเกมคาราบาวคัพคืนนี้ รวมทั้งกระแสข่าวว่านี่อาจเป็นการสวมเสื้อปีศาจแดงเกมสุดท้ายของฮอยลุน ซึ่งมันจะจริงหรือไม่ตามการอ้างของสื่อไปติดตามเรื่องนี้กันครับ วันนี้เรามาพูดถึงทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังเผชิญกับช่วงเวลาท้าทายในฤดูกาลใหม่นี้ หลังจากเปิดหัวฤดูกาลอย่างเป็นทางการ แต่ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้แม้แต่เกมเดียว ความกดดันกำลังถาโถมใส่เฮดโค้ชรูเบน อาโมริม ผู้ที่ถูกคาดหวังว่าจะนำพาทีมกลับสู่ความยิ่งใหญ่ แต่ก่อนที่เราจะไปลุ้นผลการแข่งขันคืนนี้ ลองมาดูกันว่าอาโมริมพูดอะไรในงานแถลงข่าวความพร้อมก่อนดวลกับกริมสบี้ทาวน์ในศึกคาราบาวคัพที่สนามบลันเดลพาร์ค และทำไมเกมนี้ถึงอาจกลายเป็นนัดสั่งลาของกองหน้าดาวรุ่งอย่างราสมุส ฮอยลุน ก่อนอื่นเรามาย้อนดูสถานการณ์ของแมนยูกันสักนิด ฤดูกาลนี้ปีศาจแดงเริ่มต้นด้วยฟอร์มที่ไม่ค่อยสู้ดีนัก ยังไม่ชนะใครในเกมลีกทำให้แฟนบอลหลายคนเริ่มกังวลใจ ทีมขาดความมั่นใจ และปัญหาอาการบาดเจ็บของนักเตะตัวหลักก็ยิ่งทำให้สถานการณ์ซับซ้อน เกมคืนนี้กับกริมสบี้ทาวน์ทีมรองบอลจากลีกทูจึงถูกมองว่าเป็นโอกาสทองที่จะเรียกโมเมนตัมกลับมา ถ้าชนะได้มันอาจเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ทีมเดินหน้าต่อไปได้อย่างมั่นคง แต่ถ้าแพ้ล่ะ นั่นอาจเป็นหายนะที่ทำให้อาโมริมต้องเจอกับคำวิจารณ์ถาโถมยิ่งกว่าเดิม ในงานแถลงข่าว อาโมริมได้เปิดใจถึงสถานการณ์ล่าสุดของทีม โดยเฉพาะปัญหาอาการบาดเจ็บที่กำลังรบกวนแนวรับ นุสเซอร์มาสราอุยยังไม่สามารถลงเล่นได้ในตอนนี้ บางทีเขาอาจกลับมาซ้อมได้ในสัปดาห์หน้า เราต้องรอดูกัน อาโมริมกล่าวอย่างระมัดระวัง กองหลังชาวโมร็อกโกผู้นี้เป็นกำลังสำคัญในแผงหลัง แต่การบาดเจ็บทำให้เขาต้องพักฟื้น และอาโมริมย้ำว่า เราต้องการให้เขาซ้อม สองสาม มื้อแบบเต็มรูปแบบก่อน เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่เกิดปัญหาซ้ำซาก นี่เป็นข่าวร้ายสำหรับแมนยูที่กำลังต้องการความแข็งแกร่งในแนวรับ โดยเฉพาะเมื่อต้องเจอกับทีมที่อาจเล่นเกมรับเหนียวแน่นอย่างกริมสบี้ แฟนบอลคงต้องลุ้นกันว่าอาโมริมจะปรับทัพอย่างไร เพื่อชดเชยช่องโหว่นี้ บางทีอาจเห็นการหมุนเวียนนักเตะดาวรุ่งขึ้นมา หรือไม่ก็พึ่งพาแข้งเก๋าอย่างลิซันโดรมาติเนสให้มากขึ้น แต่ประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดในงานแถลงข่าวครั้งนี้ คงหนีไม่พ้นเรื่องของราสมุส ฮอยลุนกองหน้าดาวยิงชาวเดนมาร์กที่กำลังตกเป็นข่าวย้ายทีมอย่างหนาหู ด้วยเส้นตายตลาดซื้อขายนักเตะที่กำลังใกล้เข้ามาในวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้ มีรายงานว่าดีลของฮอยลุนใกล้สรุปแล้ว และเกมคืนนี้ที่บรัดเดลพาร์คอาจกลายเป็นนัดสุดท้ายที่เขาได้สวมเสื้อแมนยู เมื่อนักข่าวถามตรงๆว่าฮอยลุนจะกลับมามีชื่อในทีมหลังจากพลาดเกมลีกสุดสัปดาห์หรือไม่ รวมถึงความคืบหน้าของกระแสย้ายทีม อาโมริมเลือกที่จะงดแสดงความเห็นแบบชัดเจน เอาเป็นว่านักเตะที่เหลือคนอื่นๆทั้งหมดพร้อมส่งแข่ง จากนั้นเราจะตัดสินใจเลือก สิบเอ็ด ตัวจริงที่ดีที่สุด เพื่อชนะทุกๆเกมที่เหลือก่อนเบรกทีมชาติ คำตอบนี้ชวนให้คิดใช่ไหมครับ มันเหมือนกับว่าอาโมริมกำลังหลีกเลี่ยงไม่พูดถึงฮอยลุนโดยตรง ซึ่งอาจบ่งบอกว่าดีลกำลังอยู่ในขั้นตอนสุดท้าย และทีมอาจไม่ต้องการให้เรื่องนี้กระทบสมาธิของนักเตะ ฮอยลุนเองเคยเป็นความหวังของแมนยูตั้งแต่ย้ายมาจากอตาลันตา แต่ฤดูกาลนี้เขายังไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้เต็มที่ ส่วนหนึ่งเพราะปัญหาอาการบาดเจ็บก่อนหน้า และการปรับตัว ถ้าเขาย้ายจริง ๆ มันจะเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่สำหรับทีมที่กำลังขาดกองหน้า แต่ในทางกลับกัน มันอาจเปิดโอกาสให้อาโมริมนำเงินจากการขาย ไปเสริมทัพในตำแหน่งอื่น ๆ ที่จำเป็นกว่า แฟนบอลหลายคนคงรู้สึกผสมผสาน ระหว่างความเสียดายและความตื่นเต้นกับอนาคตใหม่ของทีม โดยรวมแล้วเกมคืนนี้ไม่ใช่นัดธรรมดา แต่เป็นโอกาสที่แมนยูจะพิสูจน์ตัวเองว่า พวกเขายังมีดีพอที่จะสู้ในทุกรายการ แม้จะเจอกับทีมเล็ก แต่ฟุตบอลอะไรก็ขึ้นได้ โดยเฉพาะในถ้วยคาราบาวครับ ที่มักมีเซอร์ไพรส์ อาโมริมดูมุ่งมั่นที่จะนำทีมเก็บชัยชนะ เพื่อสร้างความมั่นใจก่อนเข้าสู่ช่วงเบรกทีมชาติ ถ้าทีมเล่นได้ตามแผน เราอาจเห็นแมนยูกลับมาคึกคักอีกครั้ง และเพื่อให้ข่าวนี้สนุกยิ่งขึ้น เรามาปิดท้ายด้วยประเด็นคำถามที่น่าคิดกันครับ คุณคิดว่าฮอยลุนจะได้ลงเล่นในเกมคืนนี้หรือไม่ และถ้าเขาย้ายทีมจริง ๆ แมนยูควรหาใครมาแทน หรืออโมริมจะสามารถพาทีมเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ตั้งแต่เกมนี้เลยครับ แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ
ข่าวต่อไปเป็นเรื่องของอนาคตของบรูโน่ เฟอร์นันเดสกับอนาคตที่แมนยูจะอยู่หรือไป ไปติดตามเรื่องนี้กันครับ วงการฟุตบอลกำลังร้อนระอุข่าวลือเกี่ยวกับอนาคตของบรูโน่ เฟอร์นันเดสกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเป็นที่พูดถึงอย่างหนัก ตามรายงานล่าสุดจาก Daily Mail ดาวเตะวัย สามสิบเอ็ด ปี อาจพิจารณาย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์หน้า หลังจากที่เขาได้รับความสนใจจากสโมสรยักษ์ใหญ่ในลีกซาอุดิอาระเบียอย่างอัลอิติฮัดและอัลฮิลาน มาดูกันว่าอะไรคือปัจจัยที่อาจทำให้กัปตันทีมปีศาจแดง ตัดสินใจครั้งใหญ่ในครั้งนี้ ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาบรูโน่ได้รับความสนใจจากลีกซาอุดิอาระเบีย แต่เขายังคงเลือกอยู่กับแมนยูต่อไป อย่างไรก็ตาม รายงานระบุว่าเขาอาจพร้อมพิจารณาข้อเสนอในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ โดยเฉพาะเมื่อสัญญาของเขาจะเหลือเพียง หนึ่ง ปี และค่าเหนื่อยปัจจุบันที่ สองแสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ อาจถูกล่อใจด้วยข้อเสนอสุดงามจากตะวันออกกลาง อัลฮิลานพร้อมทุ่มเงินค่าเหนื่อยมากถึง หกสิบห้า ล้านปอนด์ต่อฤดูกาล พร้อมสัญญา สาม ปี ซึ่งจะทำให้รายได้ของบรูโน่เพิ่มขึ้นถึง สี่ เท่าจากที่เขาได้รับในปัจจุบัน ไม่เพียงเท่านั้น อัลอิติฮัดอาจยกระดับเกมโดยการยื่นข้อเสนอที่สูงกว่า สอง เท่าของอัลฮิลาน ถือเป็นตัวเลขที่ยากจะปฏิเสธ ด้วยตลาดซื้อขายนักเตะในซาอุดิอาระเบียที่กำลังจะปิดตัวลงในวันที่ สิบ กันยายนนี้ ยังมีโอกาสที่ข้อเสนอแบบรับหรือไม่รับก็ได้ จะถูกยื่นเข้ามาในช่วงโค้งสุดท้าย ซึ่งอาจเปลี่ยนอนาคตของบรูโน่ได้ในพริบตา นอกจากเรื่องนอกสนามแล้ว ปัญหาในสนามก็อาจเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้บรูโน่ต้องคิดหนัก ภายใต้การคุมทีมของรูเบน อมอริม กุนซือคนใหม่ของแมนยู บรูโน่ถูกปรับบทบาทให้ลงไปเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวต่ำในระบบ ซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะยังปรับตัวไม่ได้ ในเกมล่าสุดที่พบกับอาร์เซนอลและฟูแล่ม บรูโน่ไม่สามารถสร้างอิทธิพลในเกมได้ อย่างที่เคยทำในตำแหน่งหมายเลขสิบ การมาของไบรอัน เอมเบโมและมาเทอุส คุนยาทำให้เขาเสียตำแหน่งตัวรุกหลักไป โดยเฉพาะในเกมกับฟูแล่ม อเล็กซ์ อีโวบีของทีมคู่แข่งถึงกับออกมาเผยว่าทีมของเขารู้จุดอ่อนของกองกลางแมนยู และสามารถฉกฉวยโอกาสได้อย่างง่ายดาย สถานการณ์นี้ทำให้แฟนบอลเริ่มตั้งคำถามว่าบรูโน่ยังเหมาะสมกับทีมในระยะยาวหรือไม่ บรูโน่ เฟอร์นันเดสถือเป็นหัวใจสำคัญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ด้วยความทุ่มเทและความสามารถในการสร้างสรรค์เกม แต่ด้วยอายุที่มากขึ้น การเปลี่ยนแปลงบทบาทในสนาม และข้อเสนอสุดยั่วใจจากซาอุดิอาระเบีย อนาคตของเขากับทีมปีศาจแดง เริ่มไม่แน่นอน แฟนบอลแมนยูอาจต้องเตรียมใจสำหรับความเป็นไปได้ที่กัปตันของเขาจะอำลาทีมในช่วงซัมเมอร์หน้า แต่คำถามสำคัญคือบรูโน่ควรอยู่ต่อเพื่อพิสูจน์ตัวเองในบทบาทใหม่ หรือคว้าโอกาสทองในลีกซาอุดิอาระเบีย แมนยูจะหาตัวแทนที่เหมาะสมได้ไหม หากบรูโน่เลือกย้ายออก หรือนี่จะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้แมนยูต้องปรับโครงสร้างทีมครั้งใหญ่ คุณคิดอย่างไร บรูโน่ควรอยู่หรือไป แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่ออัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลแบบไม่พลาดทุกประเด็น แบบนี้วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ